สวัสดีวันพุธที่ 24 มีนา 2564 นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์บอลกันนะครับ วันนี้ เมื่อวานนี้มัน ต้องขออภัยด้วยนะครับ มัน <laughs> อังกฤษนะส่วนมากลีกรองจะเข้ากันเลย ทุกวันเลยที่ผมเล่นลีกรองผมเสียตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร บอลรองมักจะเข้าตั้งแต่ลีกแชมเปี้ยนชิพอาทิตย์ที่แล้วครับ ไม่น่าเลยไม่ต้องโทษใครโทษตัวเองทั้งนั้นราคาก็แปลกๆอยู่ อันดับ 2 มาต่ออันดับ 10 ราคาเสมอช่างเถอะครับ เดือนนี้ก็ต้องยอมนะครับถ้าวันนี้ไม่เข้าก็ต้องพักยาวครับ แต่เชื่อว่าวันนี้มันต้องเข้าสักคู่นะครับ วันนี้ว่าจะให้2คู่นะครับคู่แรกไปที่ ออสเตรเลียเอลีกครับเวลา 15:05 น.นะครับคู่ระหว่างเวลลิงตันโฟนิกอันดับ 10 พบกับเมลเบิร์นวิกตอรี่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับ คู่นี้ดูว่ามันสนใจยังไง ก็ต้องเล่นคู่แรกตั้งแต่บ่ายเนี่ยครับเพราะว่ามันจะได้รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะ เวลลิงตันโฟนิกนะครับ5นัดหลังสุดก็คือ ชนะที่เคยพบกันนะครับ ชนะ1เสมอ1แล้วก็ไม่ใช่ขออภัยครับ เวลลิงตันชนะ1แล้วก็แพ้2เสมอ2ครับ ในบ้านก็คือชนะอยู่นะแต่ก็สถิติที่เคยพบกันก็เป็นรองแหละ ฟอร์ม5เกมหลังสุดของเจ้าบ้านชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมในบ้านชนะ1ครั้งเสมอ2ฟอร์มเกม3ครั้งหลังสุด ก็ดู ดีอยู่นิดนึงครับแต่ว่า ฟอร์มเกมเยือนนี่โอ้โหดูแย่กว่าด้วยซ้ำนะครับชนะ1แพ้4เกมแล้วก็แพ้เกมเยือน2เกมติด แพ้เละเทะเลยแบบสู้ใครไม่ได้เลย ตารางคะแนนก็อยู่อันดับสุดท้ายนะครับ คู่นี้มันก็ไม่ ได้มีอะไรมากมายจริงบอลออสเตรเลีย ก็น่าจะเชียร์สกอร์สูงต่ำน่าจะง่ายที่สุดแล้ว เรทเปิดมาสกอร์สูงต่ำอยู่ที่3ลูกนะครับ3ลูกตอนนี้ ก็เจ้าบ้านต่อ 0.75 โอกาสเจ้าบ้านชนะ47เสมอ27แพ้27ทีมเยือนชนะแค่9 27แพ้64เสียค่อนข้างเยอะครับทีมเยือนเสียประตูเยอะมาก ดังนั้นวันนี้ผมว่าสกอร์สูงน่าจะมีผลครับ เล่นไปที่ราคาสูง 2.75 ครับวันนี้ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับมันบอลได้ลุ้นตั้งแต่ก่อนหัวค่ำเลย 15:05 น.เวลาของเราครับวันนี้ เชียร์ได้ครับเวลลิงตันโฟนิก น่าจะสกอร์สูง จัดไปแล้วครับ 2.75 ครับวันนี้ครับไปคู่แรกนะครับเดี๋ยวมีต่อคู่ที่2ครับบอลยุโรปบอลโลกโซนยุโรปนะครับ วันนี้ฝากเชียร์ก่อนครับเวลลิงตันโฟนิกคิดว่า น่าจะสกอร์สูงได้ครับอย่างน้อยๆ3ลูกน่าจะมีครับ 2.75 ครับ ครับผมสวัสดีครับ